อ่าวันนี้ออกเรือไต๋หนวดนะครับ ดูสมาชิกสมาชิกอยู่ไหนหมดครับ
เดี๋ยวไต่นนไปด้วย
นเบิร์ด มีใครบ้างสมาชิกเราครับทริปนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปโต้คลื่นกันนะฮะ ไปโต้คลื่น
นี่นี่นี่
วันเสาร์เราเจอกันครับ ขอบเรือ
แต่ขอบฟ้า
ฟ้า
ไต่ครับ
แหมจอ
โอ้โหมองไม่เห็นเลยมัน <laughs> นี่นี่ไต่ไต่เรา
สาย
ไต่รูปหล่อของเราเนี่ยอย่างนี้
เดิมนะ
เดี๋ยวไต่พาไปแตะขอบฟ้า
นี่รูปหล่อแท้เลยอีนะ
<laughs>
เหมือนไม่ใช่
นะตอนนี้สมาชิกเรา ขึ้นเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับ สี่โมงตรงเป๊ะ เดี๋ยวเราจะไปโต้คลื่นกันนะ อ้วกเปล่า ไม่อ้วกนะแน่นอนนะ
ต้องเป็นอยู่ด้านหลังนี่นะไม่อยู่
เนี่ยสมาชิก สมาชิกของเราทริปนี้นอนหมายนอก ไต๋หนวดครับไต๋หนวดพาไปข้างนอก ต่างคนก็เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ นั่งเล่นกับไตก่อนครับเนี่ยอยากเจอผมผมอยากเจอไต๋หนวดแล้วผมบินมาจากสวีเดนเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับ
เออ
นี่เราไปไหนฮะนี่
เดี๋ยวเราจะออกไปได้ปลาบึกก่อน
ที่ไหนครับ
ได้ปลาบึกด้านหลังเกาะไอ้เข้เกาะไอ้เข้อ่าไอ้เข้
อ๋อแล้ว
ได้เบิกแล้วก็อาจจะใครเร็วออกเร็ว
ไปเร็วออกเร็ว
อ่าใครช้าก็ออกตามช้า
ครับผม
ว่าไปแล้วก็ พอได้บึกแล้วอาจจะตกพักซากเรือก่อน
ทางซากเรือ
อ่าจะเป็นเรือเหล็ก นะอาจจะเรือเหล็กก่อน
ครับ
เราที่ตกตกตก
ไดเบิกแล้วใช้เวลาวิ่งกี่ชั่วโมงนะ
ใกล้ๆมาสองชั่วโมงครึ่ง
ครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่ง
ตกกลางคืนนะฮะหมายหมายแรกนะฮะ
อ่าหมายเลขหนึ่งอ่าหมายแรก
หมายแรก
แล้วเราจะตกไล่ไปทับม่วงมั่ง
ครับ
เรือทับม่วงเรือแฟกไปตรงนี้ ก็ได้ไปหลังคอหน้า ตามตัวปะ
ไป ตามประจวบชุมพรเลยนะฮะ
จ้า
เดี๋ยวติดตามชมครับ เน้นนเบิร์ดชลบุรีนะฮะชมรมตกปลาชลบุรีนะครับผม
อ่าบอยบริ อ่า
มาร่วมทริปด้วยกัน
อ่า
เป็นคนจัดทริปใช่ไหมเอ่อคนจัด
เป็นเป็นคนจัดทริปแล้วก็เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างบนเรือ
คนดูแล อ่า
อ่า
ครับผม
ลูกค้าหลับลูกค้านอนนี่กระทืบซ้ำเลยนะ ไม่ได้ใครลูกค้าหลับนอนนี่
ต้อง ลูกค้าเราเนี่ยต้องปลุก
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระทืบเลย
ปลุก
ต้องเรียกมาตกปลาครับ
แล้วต้องเรียกตกปลา
ปลุกมาช่วยกันใช่
เขาบอกว่ามาตกปลาหรือจะมานอน
ครับใช่ใช่
อ่าไต่เบิร์ดก็จะเป็นคนแบบ
เรียกหมด
เรียกหมด
ใช่ครับ
อ่าแม้ไต่แม้ไต่บางครั้งไต่นอนยังยังยังเกือบโดนกระทืบอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมครับผม ในขณะนี้เอาจิกก่อนใช่ไหมหรือว่า สายหมึกอ๋อหมึกหมึกสุกก็ ส่งหาเหยื่อกัน <laughs> นะครับ นี้โอ้ พอได้ครับ พอได้ ในการเคาะหมึกชุดที่สองนะครับกับเรือไต๋หนวด พอได้ชุดแรกได้ไม่กี่ตัวเองฮะนี่ยังพอได้เข้าเป็นฝูงเลยเนี่ย อยู่กับผลงาน มีเหยื่อมีชัยไปกว่าครึ่ง เหยื่อพัน พันสายป่ะ
อย่าเพิ่งยิงครับอย่าเพิ่ง
อ๋อมาแล้ว
เฮ้ย นี่เขาแม่นกระมงนะเฮ้ย
สวยครับแม่
น้ำมันเดินแรงครับน้องตะกั่วหนักนิด
แจ๋วแจ๋ว <laughs> อืมอืมอืม เดี๋ยวดูตัวหน่อย สักน้อย
ตัวเล็กเงี้ยกินเมื่อกี้มันโดนไม่โดนเบ็ด
เช้าวันใหม่ครับ ยังไม่มีวี่แววอะไรเลยเจอพายุลมแรงคลื่นแรงมาก ก็ได้ย้ายหมายอยู่ครับ ไต๋หนวดไต๋หนวดพา ไปหมายใหม่เช้าเช้ามีอะไรเล่นอยู่
ต่อยมากนะ
ไต่โชว์ฝีมือให้ดู
เอาปักหัวเรือเลย
ปักหัวเรือเลยเหรอครับ
อ้าวจ้านู่นเลย
มา
เยอะไม่ได้
ช่องหนึ่งเจ็ดสีเลย
ครับผม ช่องเจ็ดสี รับยาที่ช่องหนึ่งเลย
ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
รอผลงาน
ได้แล้วของผม
หมึกหมึกเป็นไม่ชอบนะล่อหมึกตายแล้วนะ
เรามึงตายซะแล้ว
อืม
สู้เขาเล็ก ผมผมไม่พลาดนะคราวนี้
ของเราปลาแดง
ไปผ่าได้ไหมผ่าได้ไหม
ไม่พลาดแล้วนะ เตรียมตะขอเลยครับ
สวยแล้วอะไร
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยไอ้ซากไอ้ซาก
เฮ้ย เคลียร์เคลียร์สายก่อนเคลียร์สายดิ
สากเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ปล่อยมันลากไปปล่อยมันลากไป
ปล่อยลากไป
เอาไปอะไรไปฝั่งโน้นเลยไปฝั่งโน้นเลย
ดูหน้าตา เอาเลยเอาเลยเล็กเอาเลย
เนี่ยว่าไอตัวกินเบ็ดขาดอ่ะ
โดนสายตัวนี้
สีเหลือง
เหลือง
อาราม
มาสายผม
เอา แบตเต็ม
เฮ้ย
โย่ขาด
ฮะ โน่นยังอยู่
ยังยังยัง
สายแบบใครเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห แบตเต็มใครมีมือถือว่าฐานโอนโอเค
มามา
ไม่ใช่แบตเต็ม
ยาวเฟ้ยเลยตัวนี้
เมมเต็มเต็ม
อะไรเขาเรียกอะไรสากเหลืองเหรอฮะ
ไม่เป็นอะไรเลยระวังนะ
อะไรไม่เป็นไร
เอาเกี่ยวให้ติดก่อน
ไม่อยู่
ไม่อยู่อีกแล้วโอ้ย
อะไรวะ พันไม่พัน
ไอ้พันมือหนึ่ง
โอ้ย
มือหนึ่งมามา
ทิ้ง
<laughs>
ไอ้พันจะเออพันเอา
อ่าลงได้แล้วนี้
มาแล้วมาแล้ว
ให้มือหนึ่งมา
ได้เลยล่ะครับตัวเนี้ย
มือเกี่ยวมือเกี่ยว
ได้แน่นอน
นี่
นี่
มองไม่เห็น
โอ้ย
โอ้ยระวังระวังระวังปากระวังปาก
ไม่ใช่ห้าแล้ว
ขาขาดเลยนะเนี่ยขาขาด
ขา
พอขึ้นมาไม่ใช่ห้าซะแล้ว
ตายแล้วไม่เจ็ดหรอก
โอ้โหย
น่าจะเจ็ดแล้วผมว่า
เฮ้ย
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 มือสั่น
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ย
สุดยอด
คืออะไรคืออะไร
ไอ้สากแน่เลย
ไอ้ซาก
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ต้องพลาดเลยครับ
ไม่ใช่สากจะดี
นะ ไม่วิ่งเลย อะไรฮะไอเบน โอ้ย จะหลุดไหมเนี่ยเกี่ยวปากไหมหลุดไหม
นินทะเล
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยตัวเบลอเลย <laughs> ตัวเบลอเลย <laughs> สวยใสแบบธรรมชาติ ถึงหมายอีกแล้วครับสองวันแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
นี่แว่นใครอ่ะ
ไป
อ่าแว่น
ออก
ตู่
ใส่แว่นไหมครับ อยู่ในกระเป๋านะ
เป็นแบบ เป็นผม เหลือตาเป็นป่าเลย ตาเลย
แต่ขอบฟ้า
แต่จริง
วันที่สองแล้วยังไม่ได้อะไรเลยครับ เจอพายุทั้งนั้นเลยไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย ว่าจะไปประจวบชุมพร เอ้ยโต้คลื่นกันหน่อย เฮ้ย โย่ อย่างนี้เลยเป็นไงบ้างครับนะ
อ่าครับ
<laughs> สุดยอดไหมวันนี้
สุดยอดเลย
โต้คลื่นโต้คลื่น
โตขึ้นโตขึ้น
หมดอนาคตครับ การออกทะเล ก็ต้องมีอุปสรรคอย่างนี้แหละครับ เจอพายุลมฝน ไปไม่ถึงจุดหมาย สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าฝั่งเหมือนเดิมครับ เล่นหลบหลังเกาะตกปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยไปเรื่อยเรือโค้งมาก อีกช็อกคลื่นโอ้โห สุดยอด
ไม่อยากเลยไม่อยาก เลยเจอ
ดูคลื่นครับดูคลื่นดูคลื่นโอ้โห อะไรผจญผจญภัยในโลกกว้าง
ไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วพากันไปตกปลานี่ด้วยเนี่ย
เอ๊ครับ
ว่า
เป็นไงเนี่ยประสบการณ์ไต๋หนวดพาเราออกไปแตะขอบฟ้า
จับขอบฟ้าจริง
ไต๋หนวดพาไปแตะขอบฟ้าครับ
แตะจริงจริง
เป็นไง
แตะขอบน้ำ เอ๊ะดูดิเหมือนแตะขอบน้ำเลยเนาะ ขึ้นเลยอ่ะ
ดูคลื่นซะก่อนเนี่ย
นี่ดูดิท่วมเรือเลยเอา
เนี่ยครับการผจญภัยหัวใจใหญ่กว่าตับ
ดูดิมาดู นี่นี่เหมือนเหมือนแตะไหมล่ะเหมือนแตะเหมือนภูเขาเลยทีเนี้ย
ๆเหมือนเหมือน
สองวันสองคืนแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
นี่แล้วจะได้ไหมเนี่ย
เหมือนเหมือน เหมือนนั่งนะ ตอนนี้เหมือนนั่งหัวรถเมล์
ครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกแตะขอบฟ้าของแท้ครับไต๋หนวดเราพาไปผจญผจญภัย
สวยมากแตะขอบเรือทีเนี้ยเดี๋ยวจะ คลื่นจะสูงกว่า
เอ้ยมะขามป้อมอะไรเงี้ยมะขาม กินกับเบียร์
แม่แม่ปู่กำลังขึ้นนะมาขาป้อมนะ
เออ เอา อู้ สุดยอด สนุกดีครับ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
เอาอีกแล้วกู เอาอีกแล้วกูเอา
ไตไหนไต
ไหนอยู่นั่น ลูกเรือลูกเรือมาแล้วไตเอ้ย
มองไม่เห็นไตเลยไตอยู่ข้างในครับ
นั่งแต่กันง่วงแล้วลง
ล่วงเลย
แล้วมาใหม่เนาะ
ว่า
มาเรือลงเรืออีก เฮ้ย
ยังเลยเหรอ
ภารกิจวันนี้ จบสิ้นแล้วครับ ไม่ไหว
ไม่รอเลยพวกนี้เหรอ
ต้องถอยเข้าฝั่งแล้วเหลืออีกวันหนึ่ง สู้คลื่นไม่ไหวครับ
เออก็นั่นแหละเขา
อืมบรรยากาศ
ไปเลย
บรรยากาศไม่เป็นใจ
ได้ดั่งใจเลย
ถอยกลับวันนี้เข้าฝั่งแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกัน
อ่าเพื่อนเลยสวยเลย
ใครเอาขึ้นเรือไปเด็กมันเอาหมดเลยวิดีโอดูนะ
ยังไงยังไงยังไงครับ เจ็ดเก้าแล้วเก้าเนี่ยซื้อเลยเนี่ย
ฮะ
เจ็ดเก้า
เก้าหรือเก้าหนึ่ง
ดูหน้าสมาชิกหน่อยครับ
ร้อยตัว
ไหนนะ
มาชิคปืนราคาหนึ่งลาย
นี่ด้วยเหรอ อันเดียวใช่ไหมอันเดียว
สมาชิกฟื้นยัง
สี่สองสองสี่ห้าเจ็ด
โอ้ย
ของหนูสี่ห้าเจ็ด โอ้ปืน
แหม
มีปืนมีปืน
เพิ่งฟื้นเหรอ <laughs>
นี่ขึ้นได้
เดี๋ยวได้เก็บโอ้เรือจอด
กลับเข้าฝั่งแล้วครับ
ถ้ามองเห็นกลุ่มแสดงว่าทะเลไม่สวยไป
ที่ก็ แต่งไม่แบบ ที่หน้าไม่แห้งแล้ว ผมก็ยังผมก็ยังสงสัยว่าทำไมมันไม่แห้ง เพราะถึงว่ามันโดนน้ำมันไม่ยอมแห้งทีแล้วน้ำมันไม่กระเด็นเข้าไง
แต่ไอ้เหี้ย